สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ Two Son Official เทปพิเศษ
ครับ
วันนี้ก็มาอยู่ที่
โรงพยาบาลศิริราชนะครับ
ก็มีผมนะครับ แล้วก็น้องแชมป์แล้วก็มีน้องฟ้องอีกคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเจอกันด้านใน ก็คือวันนี้เราเข้ามาทำอะไรที่นี่
ก็ก่อนอื่นเลยวันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ อยู่ในช่วงโควิด แต่นี่ก็เป็นการออกจากบ้านของครอบครัวเรา ครั้งแรกในรอบเดือนเศษๆแต่การจะออกจากบ้านของเราเนี่ยต้องไม่ออกธรรมดาครับ
ครั้งแรก โอ้โห นานมากแต่
เราต้องมาทำความทำความดีด้วยครับ
มีเหตุผล อ่าได้
ก็เลยมากันที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ
มันเดี๋ยวนี้มาทำอะไรวันนี้
วันนี้เราเอาของนะครับ มาบริจาคให้กับโรงพยาบาลศิริราชมีทั้งหน้ากากอนามัยนะครับ แล้วอันนี้เรียกว่าอะไร
face shield
อ่า face shield แล้วก็
อ่าเป็นใสๆแล้วก็อาหารการกินเครื่องดื่ม
อาหารการกินนิดหน่อยนะครับ อ่า
เอามาให้กับทีมงานศิริราชมูลนิธิ
ครับแต่
ซึ่งทำงานกับพวกเราอยู่แล้ว
ใช่ครับก็วันนี้จะพิเศษหน่อยก็คือไม่ได้เอาไปบริจาคโดยตรงนะครับ แต่เราจะเดินไปให้กับคนที่เคยทำงานกับเรา หรือพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชครับ
อืมนะครับ ก็เป็นเรื่องพิเศษนิดนึงก็คือปกติตอนนี้ก็คือเขาจะมาที่โรงพยาบาลก็จะมีหน่วยรับบริจาค
ครับ
แต่ของเราก็คือ direct เข้าไปหากับทีมงานที่อยู่เบื้องหลังลงมาอีก ที่แบบว่าต้องติดต่อหรืออะไร บางทีก็เราก็เข้าใจด้วยว่าเขาบางทีเขาก็ไม่ได้รับในส่วนนั้นบ้าง แต่นี่ก็เป็นความคิดของพวกเราว่าอยากจะช่วยกันให้ทั่วถึงกันฉะนั้นก็เราเลยวันนี้เลยนำของเข้ามาให้บริจาคให้เขา
ครับผม
นะครับ แต่เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็คือเราไม่ได้บริจาคแค่เฉพาะเจ้าหน้าที่แต่ก็เดี๋ยวพวกลุงยามพวกป้า
อ่าใช่ครับวันนี้ อ่าเจ้าหน้าที่ทุกคนจะได้ของให้ให้ครบพยายามแจกให้ครบที่สุดนะครับ
นะครับเจ้าหน้าเข็นเปหรือแบบว่าเช็ดถูทำความสะอาดแม่บ้านนะครับ
อ่า
วันนี้ก็เตรียมมาก็พอสมควรอยู่เหมือนกัน
อ่าครับผม
เดี๋ยวถ้าถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราเข้าไปที่โรงพยาบาลกันเลยนะครับนะครับตามพวกเรามาครับอ่า
โอเคครับไปกัน
face shield วันนี้มีอะไรบ้างก็ขนมนะครับ กล่องมีน้ำมีอะไร แล้วก็แพ็คด้วยผ้าปิดปากนะครับ
ครับก็ก่อนก่อนจะเข้าไปข้างในนะครับ เราก็มาขอบคุณสปอนเซอร์กันเลยก็ได้ครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับ
ก็เจ้าแรกเลยครับ ก็เป็นออก้านะครับ ที่ให้ผ้าหน้ากากอนามัยมานะครับนี่ครับ อ่า แล้วก็ร้านกาแฟครับเป็นเค้กครับที่สนับสนุน เอ่อขนมนมเนยเครื่องดื่มต่างๆ
ขนม
ที่อยู่ในกล่องนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
โอเค เดี๋ยวไงเดี๋ยวไปเจอกันในมูลนิธินะครับ
คุณน้องๆนะคะน้องพ่อน้องแชมป์น้องฟองนะคะ ที่อุตส่าห์มาช่วย แบบเห็นว่าพวกเราทำงานนะคะอุตส่าห์เอากำลังใจเล็กๆน้อยๆมาให้เรา รู้สึก
อย่าอย่าเพิ่งร้องไห้ <laughs> อย่าเพิ่งร้องไห้
คิดถึงคนทำงานเบื้องหลังนะคะ
นะครับเรายังยังเป็น
ค่ะ
พวกเรายังเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเหมือนเดิมนะครับแล้วเข้ามาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมีอะไรก็แจ้งไปได้เลยนะครับทางเรายินดีนะครับโอเคครับ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่เขาจะมาเอาของไปเองนะครับวันนี้มากันไม่ครบ นะครับก็เดี๋ยวยังมีหน้ากากอนามัยอยู่เดี๋ยวเราไปแจกกับพวกพี่ๆข้างหน้ากันนะครับ พี่ครับพี่ครับขออนุญาตนะครับเอาหน้ากากมาแจก ครับผม ครับครับ ไม่เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ ซี เอส อาร์ นะครับศูนย์กิจกรรมของมูลนิธิศิริราชนะครับเข้าไปข้างในกัน เราก็มาถึง ซี เอส อาร์ ของศิริราชกันแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่ๆข้างในกันนะ เอาของมาให้ครับ
เอาของกินเอาหน้ากากเอาอะไรมาให้กันนะครับน้องแชมป์น้องฟองนะครับขอบคุณครับ เอาให้แบบโดย โดยตรงกันเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องนั่นกันนะได้ครับแล้วมีอะไรก็เหมือนเดิมงานดนตรีเรียกใช้กันไปตามปกตินะครับเอา bye bye กล้องกันหน่อย <laughs> ก็เรียบร้อยวันนี้อิ่มบุญ
ครับผม
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับที่เราเอาไปให้ได้ถึง ตัวเจ้าหน้าที่เลยนะครับวันนี้ก็ทาง มูลนิธิ โรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ได้รับ ของเล็กๆน้อยๆจากพวกเรา ทูซัน Official นะครับในการออกมาทำความดีแต่ยังไม่หมดเทปนี้เดี๋ยวเทปหน้ามีอะไร
ใช่ครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆกับการทำบุญแล้วก็
อ่า
ช่วยเหลือสังคมอีกของเรานะครับก็เดี๋ยวติดตามกันดูว่าจะเป็นอะไรต่อไปนะครับ
ได้นะครับ นะครับก็อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
อ่าขอบคุณสปอนเซอร์ครับก็นี่เลยครับ
สปอนเซอร์ก่อน เอาออก้าก่อนแล้วกันนะครับออก้า เว็บฮันเตอร์
นี่ครับที่ให้หน้ากากอนามัยสวยๆมา
นะครับ ก็ให้มาเยอะมากเราก็ไล่ตะเวนแจกเลยนะครับเจอตรงไหนก็แจกตรงนั้นนะครับเจ้าหน้าที่เล็กน้อยเราก็แจกหมดนะครับร้านกาแฟครับแอนเค้กนะครับสนับสนุนของกินเป็นอาหารกล่องแพ็คเซ็ต
แจกกันครับผม อ่า
เยี่ยมมากเลยนะครับเห็นจากที่ภาพที่เห็นมาก็ทุกคนก็ดีใจนะครับเฟสชิลนะครับ
จากร้านข้าวมันเค้กแล้วก็คุณแม่ครับ
ร้านค้าเป็นเค้กเหมือนกันคุณแม่แหละคุณแม่เป็นคนจัดสนามฟุตบอลทวีสามสามแล้วก็เปเล่ซ็อกเกอร์
ครับ
นะครับก็อยู่เบื้องหลังพวกเรามานะครับบ้านช่างพิมพ์
อ่ามาจริง
ช่วยเรามานิดนิดหน่อยหน่อยก็โอเคถือว่าช่วยนะครับสำหรับเทปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่เทปหน้าเทปนี้สวัสดีครับ
ครับ